คุณจะรู้ว่าแบบ มันเหนื่อยจริงๆ คือมันเป็นที่ปอดอะค่ะแล้วเรื่องระบบการหายใจอะค่ะมันจะค่อนข้างหายใจลำบาก อ่าฮะการหายใจมันจะก็ มันหายใจลำบากจริงๆ แล้วก็จะพูดก็เหนื่อย จะทำอะไรก็เหนื่อยอะค่ะอ่าฮะก็เลย ให้น้องสีพูดบ้างดีกว่า
ได้เจออ๋อมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อไหร่คะพี่ต้า
เจอล่าสุดก็ประมาณเมื่อ2 เดือนที่แล้วมั้งคะ2 เดือนที่คือล่าสุดที่ต้าเจอคือต้าจะพาเขาไปทำบุญตลอด ล่าสุดก็คือพาไปทำบุญที่วัดโขงก็คือ พาไปทำ
เตอร์ก็ได้เตอร์
ก็ของผมเองก็คุยกับอ๋อมตลอดนะครับ ล่าสุดเพิ่งคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอ๋อมก็ยังบอกว่าผมยังทรงๆอยู่เลยพ่อ ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังหายใจลำบากเวลาคุยเสียงคุยก็ยังเหนื่อยอยู่
อันนี้
แต่ก็ยังไม่คิดว่ามันจะ เร็ว
ในวาระสุดท้าย
ยังได้คุยกันที่แล้วยังได้คุยปกติผมก็ได้คุยกันอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้ง แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือจะมาหาผมกับต้าประมาณ2 อาทิตย์ครั้งมาที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มากินข้าวกันแล้วก็มา
คือที่ต้ากับอ๋อคือเราตกลงกันไว้ว่าแบบ2 อาทิตย์นะคะ2 อาทิตย์เขาจะมาบ้านต้าทีทานข้าวด้วยกันแล้วก็ไปบ้านพี่ๆบางท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบ้านพี่หนุ่ยพี่หน่อยพี่อ้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วพอหลังเสร็จเขาก็จะไปให้คีโมพอหลังจากคีโมประมาณแบบ4-5 วันเราก็จะนัดเจอกันเพื่อให้เขาไม่เหงาอะค่ะแล้วก็บางคนก็ไปเยี่ยมน้องที่บ้านเพราะว่าการที่น้องออกมาข้างนอกเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่สะดวก เพราะว่าหนึ่งคนเยอะมากๆ แล้วเราก็ไม่ทราบว่าแบบเชื้อโรคมันเยอะด้วยช่วงนั้นอย่างเงี้ยน้องก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน อือฮะ
คือช่วงที่ผ่านมาพี่ต้าค่ะพี่อ๋อมคือพักฟื้นอยู่ที่บ้านมาตลอด
ในวาระ
ใช่ค่ะน้องก็จะอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลก็คือทำคีโม ทำดำเนินการรักษาที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านแต่ก็ยังดีช่วงปีที่แล้วน้องก็ยังได้ไปเที่ยวนะคะดีใจที่เขาได้ไปเที่ยวไปเชียงใหม่ไปหลายๆที่ที่เขาอยากไป อ่าฮะ
ในลมหายใจสุดท้ายของอ๋อมอะค่ะอันนี้คืออยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงพยาบาล
น้องเสียที่โรงพยาบาลค่ะ
ได้มีโอกาสคือเรื่องสุดท้ายที่คุยกันนะคะที่เราแบบได้คุยกับอ๋อมอะไรเงี้ยเราแบบ คุยกันเรื่องอะไรให้กำลังใจอะไรกันยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่เราเจอกันก็จะแบบ จะพูดเรื่องอื่นนะครับ ไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้เพราะอยากให้น้อง หายเหนื่อยหายเครียดเพราะเจอทีแต่ละทีก็คือให้คีโมเสร็จอ๋อมก็จะแบบ
เหนื่อย
เจ็บ น้องเจ็บมากครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนคีโมเยอะมาก แล้วก็ จนสุดท้ายคือ หมอบอกว่าไม่มีคีโมไหนรักษาได้แล้ว
คือมันต้องปรับสูตรไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮะ
ในความสู้
ความน่ารักของพี่อ๋อมกับหลานๆ
คือ
ลูกสาวผมร้องไห้หนักมาก
เมื่อเช้าพอรู้ข่าวก็แบบตกใจแล้วก็คือเนี่ยเราทุกคนมันเป็นครอบครัวเดียวกันคือจะเห็นภาพเนี่ยพี่ซีพี่เอมี่ก็จะอยู่กันทั้งครอบครัวตลอดเวลาอ๋อมก็จะเป็นคนที่แบบดูแลเต็มๆมาตั้งแต่เด็กเราดูแลตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะพาไปดำน้ำเขาจะพาไปนู่นเขาจะพาไปนี่แล้วเขาแบบเดือนตุลานี้เราก็จะไปดำน้ำด้วยกันอ่ะ ก็มันก็ผิดสัญญามันเลว
แม่ใจเย็นเอางี้ผมสรุปให้แล้วกันนะครับ คือผมว่าที่ทุกคนเห็นคือพวกเรารักกันมาก ผมว่ามันไม่สำคัญหรอกครับว่าวันนี้ ว่ามันจะยังไงแล้วเอางี้ผมใครที่กำลังดูข่าวแล้วให้ที่รัก อ๋อมนะครับผมว่าพี่ๆนักข่าวทุกคนเห็นพวกเรามาตั้งแต่ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆวันนี้เราช่วยกันส่ง เขากลับบ้าน เขาเหนื่อยเต็มที่อ๋อมเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาดูแลครอบครัว ส่งน้องเรียนจนจบต่างประเทศ ความกตัญญูกตเวทีของเขาครบจบแล้วงั้นความเป็นมนุษย์ของอ๋อมคือจบแล้วหน้าที่ของเขาจบแล้วจริงๆวันนี้เราเก็บความทรงจำดีๆที่เราเห็นเขาในหน้าจอทีวี เสียงหัวเราะของเขาความน่ารักของเขากับพวกผมเนี่ยผมจะเก็บมันเอาไว้ วันนี้ผมว่ามันไม่สำคัญเลยครับว่าเขาเจ็บแค่ไหนเขาทรมานแค่ไหน ผมบอกทุกท่านว่าเขาสู้สุดกำลังจริงๆเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้ว วันนี้ ผมขอให้พวกเราทุกคนส่งใจให้เพื่อนผมคนนี้ กลับบ้าน พักผ่อน เก็บความทรงจำความหล่อความน่ารักของออมมาไว้ในใจ วันนี้เราพวกเราทุกคนรักออมมาก เราอยู่เคียงข้างออมเสมอ และเราก็จะเก็บทุกความทรงจำที่ออมสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราไว้ตลอดไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผม ขอในเรื่องของ คงไม่ต้องถามหรอกครับว่า พี่อ๋อมเขาเจ็บไหมเขาเหนื่อยแค่ไหนแล้วความคาดหวังสุดท้ายของเขาคืออะไรผมว่ามันหมดหน้าที่เขาแล้ววันนี้ พวกเราทุกคนไม่ได้อยากจะจดจำสิ่งสุดท้ายหรือว่าอะไรก็ตามผมว่าเรายังคงอยากจะเก็บความทรงจำทุกอย่างไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครับเพราะไม่วันใดวันหนึ่งพวกเราทุกคนก็ต้องเจอเขาอีก เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราช่วยกันส่งใจแล้วกันนะครับ
อยากบอกกับเพื่อนว่ายังไงบ้างถ้ามีโอกาส
ผมบอกไปแล้วครับมันก็เป็นสิ่งที่ผมพูดกับเพื่อนแล้วว่า ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยอะไรแล้วก็ให้เขาพักผ่อน ให้เขาไปอยู่ในจุดที่สบายที่สุดแล้วเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มแล้วกัน แค่นั้นก็พอ
เอมี่นิดนึง รักความน่ารักของออมก็ได้ค่ะ moment ดี
กับอ๋อมเราก็จะเจอกันมาตลอดเนาะเราก็รู้จักกันมา
เล่นละครด้วยกัน
สิบ จะ20 ปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอ๋อมเขาก็จะเป็นคน เขาก็จะเป็นคนน่ารักอ่ะแล้วเขาก็จะ ชอบมาหาเพื่อนคนขี้เหงาอ่ะ
เขาชอบคิดว่าไม่มีใครรักเขาด้วยไหม
<laughs> ชอบถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อะไร
เขาชอบถามว่ารักเขาไหม
ก็ทุกคนก็รักเขาหมดแหละแล้วก็เราเขาก็มีโอกาสได้ทำงานกับหลายๆคน
อืม
ก็สัมผัสได้หมดว่าทุกคนรักเขาก็วันนี้ก็มาส่งเพื่อนให้เขาหลับให้สบายแล้วก็เขาก็สู้มาเยอะแล้วแล้วก็แบบที่ผ่านมาเขาก็เข้มแข็งมากแล้วก็ ให้เขาไปหลับสบายไม่ต้องเหนื่อยละอะไรเงี้ยขอให้ทุกคนส่งใจให้กับอ๋อมด้วยเนาะอะไรเงี้ยให้อ๋อมเขาไปอยู่ภพภูมิที่ดีกว่า
สั้นๆนะคะ
เหมือนกันค่ะก็ เหมือนตอนแรกว่าจะไปหาเขาเนาะหลายครั้งแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ไปอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ก็เขาก็หายเหนื่อยแล้วอยากให้เขา ไปที่ที่ดีๆอ่ะ
อย่างที่บอกเราพี่ต้าคือว่าเขาไม่อยากให้เราเศร้าใช่ไหมคะ
เราก็จะด่ากันมาตลอด
จริงๆค่ะ
ก็จากไปด้วยรอยยิ้มแบบ
ก็
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่
กำลังใจพี่นะคะ
ขอบคุณ ทุกคนนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนอ๋อม วินาทีสุดท้ายยังมีคนรักเขาขนาดนี้เขารู้แล้วลูก
แม่บอกเรื่อง วัน จะถึงวันฌาปนกิจว่าใครอยากจะมาร่วม
ได้ค่ะ
กำหนดการจะมีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็กำหนดการนะคะ
วันที่ 28
ใช่ค่ะ ก็กำหนดการนะคะก็ใครที่อยากจะมาร่วมไว้อาลัยคุณอ๋อมนะคะก็วันนี้เป็นวันพิธีรดน้ำศพนะคะแล้วก็ 18 นาฬิกาวันนี้เราก็จะเป็นสวดอภิธรรมนะคะแล้วก็ตั้งแต่วันจันทร์หน้าจนถึงวันพฤหัสที่ 26 นะคะเป็นการสวดอภิธรรมนะคะเราเริ่มกันที่วัดธาตุทองศาลา 12 เวลา 6:30 นนะคะแล้วก็วันเสาร์ค่ะเราเว้นวันศุกร์วันหนึ่งนะคะแล้วก็ วันเสาร์ตอน 10:30 นนะคะเป็นการทำบุญเลี้ยงพระสวดมาติกาแล้วก็บ่าย 3เป็นพิธีฌาปนกิจนะคะก็มาร่วมส่งคนที่เรารักด้วยกัน นะคะขอบคุณทุกคนมากๆต้องขออภัยด้วยพูดอะไรไม่ดีไปแบบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นะคะขอบคุณนะคะ
พี่ช่างภาพยืนเข้าชิดกันก่อนนะเดี๋ยวให้น้องเก็บภาพก่อน
ของใครอ่ะ
ฝากถ่ายรูปภาพนิ่งให้หน่อยครับใครก็ได้หนึ่ง